สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้ผมจะมาดูเรือนะครับ วันนี้ผมใช้เลนใหม่นะครับ คือเลนวายนะครับ แบบกว้างสุดๆในโลกเลยนะครับ
แบบกว้างพาโนรามานะครับ
ครับ
มาคอยดูเรือนะครับคลองแสนแสบนะครับ
ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันกว้างกว่าเดิมนะครับ
โอ้ ดูสวยกว่าเดิมนะครับ
แล้วดูมือผมนะครับ นี่นะครับโคตรกว้างเลยครับ
ครับ นู่นนะครับเป็นสะพานข้าม คลองแสนแสบซอยราม 43/1 นะครับ
ครับ
บรรยากาศริมคลองแสนแสบนะครับ
ครับ
ทางเดินเดินก็ได้จักรยานก็ได้มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ
ครับ
เอ้า มีใครมานี่ด็อก มันชื่ออะไรครับ
บิงซูค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
ชิวาว่า
พันธุ์ชิวาว่าโหเสียงดังนะชิวาว่า
พ่ออย่าสิ
ตัวเล็กแต่ดุไหมครับ
เสียงดังเกินอ่ะ
โอ้
พ่ออย่าไปแย่มันดิ
โห
ตกใจหมด พ่อมี
เอ๊ะ
ขาดตัดชีพเลยเนี่ย
เกตตี้ลองเดาสิครับว่าน่าจะมาฝั่งซ้ายมือหรือขวามือครับเรือครับ
โอ้คิดก่อน ฝั่งนี้นะคะเพราะว่าฝั่งโน้นเป็นที่ทำงานนะคะคนเขาจะกลับมา
คนเขาจะกลับบ้านใช่ไหมครับ
คือ อันนั้นคือเมืองนะครับ ส่วนตรงนี้คือนอกเมืองนะครับ
อ๋อทางโน้นไปนอกเมืองนะครับ เขากำลังจะกลับบ้านแสดงว่า
เฮ้ยชัดขึ้นจริงด้วย
น่าจะมาฝั่งนี้นะครับ
ครับ ไม่น่าไปเหย่เลย หมา ชิวาว่าจ้ะ
มาชิวาว่า
อะไรอ่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นไหมพ่อซูมหน่อย พ่อซูมหน่อยได้ไหมเก๊ขอร้อง เหมือนเก๊เจอไดโนเสาร์
ไว้เป็นไม้เฉยครับไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับ เป็นไงเป็นไม้นะครับ
ตอนนี้เรือกำลังมานะครับ จะไปดูว่าเรือจะชนโคต้าโซลัสไหมครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เหมือนผมได้ยินเสียงเรือนะครับ เสียงเรือมาจากฝั่งนู้นครับ ไปไหนแล้วกูตาโซลัส
วันนี้เรือน้อยเป็นพิเศษนะครับไม่ค่อยมานะ
ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ไม่ใช่ พ่อผมไอ้ตากล้องผมจะไม่พูดเท่าไหร่นะครับเฮ้ย อะไร เฮ้ยสกูตเตอร์ไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า เพลงสกูตเตอร์ไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อเขามีรีโมทบังคับด้วยนะครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยนี่อะไรครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
ฮะ
โอ
อะไร
้
อุ้ยตามเลยโลเดียว
รถล้อเดียว
เฮ้ยไปขบวนเลย
โอ้โหต่อแถวเลยนะครับ
โคตาสุรัตไปไหนนะครับโคตาสุรัตไปนู่นเลยนะครับตอนนี้ โคตาสุรัตว่ายน้ำช้านะครับว่ายน้ำความเร็วแค่2 กิโลเมตรถึง5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ว่ายน้ำช้ามากเลยครับ มันจะโผล่มาแค่หัวอย่างเดียวนะครับโคตาสุระ
เอา
มานะครับ
มาทางนี้เลยนะครับ
ครับ
อะไรครับ
เบอร์52นะครับ
เบอร์52นะครับ
เฮ้ยกลับมาอีกแล้ว พ่ออย่าไปแย่นะ ขอร้อง ตอนไหน พ่ออย่าแย่ อย่าแย่อย่าแย่ พ่ออย่าทายแค่ขอร้อง
ที่บอกว่ากลับมาอีกแล้ว
อย่าอย่าเย่อย่าเย่ อย่าเย่ อย่าเย่ อย่าเย่อย่าเย่ รอ พ่อรีบไปดีกว่านะ
คราวนี้เราเดินไปทางโน้นนะครับ
กลับทางนี้ดีกว่านะ
ครับ
หมาเห่า
ชีวาว่าตัวเล็กแต่ดุใช่ไหมครับ
ไม่ เสียงไอ้ตัวเป็นชิวาว่าแต่เสียงเหมือนพิกบูนะครับ
หรอ
ความเร็วเหลือแค่1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วันนี้เราถ่ายเรือได้กี่ลำครับเกตตี้ครับเมื่อกี้ครับ
พายเรือได้
ได้ลำเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับทางนั้นเกตตี้ครับบอกลาผู้ชมเลยครับทางนี้ครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับคลองแสนแสบครับ
เด็กก็